สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเปียโรนะครับผมหวังว่าจะสบายดีกันนะทุกคนไม่ได้เจอกันนานแล้วนะครับช่วงนี้ ก็วันนี้นะครับมาอัปเดตข่าวสั้นนิดหน่อยแล้วกันนะครับสำหรับเกม FGO เซิร์ฟญี่ปุ่นนะครับตอนที่ผมทำคลิปอยู่เนี่ยวันที่ลงคลิปเนี่ยน่าจะเป็นวันที่อีเวนต์ว่ายน้ำนี้เนี่ยได้เข้ามาให้ผู้คนเนี่ยเล่นกันแล้วนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยผมก็จะมาสรุปข่าวว่าอีเวนต์คราวนี้เนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับที่เป็นประเด็นนะครับผมก็เดี๋ยวมาดูกันเลยครับว่ามีอะไรบ้างนะครับก่อนอื่นมาเริ่มกันที่การเข้าเล่นอีเวนต์นี้กันแล้วกันนะครับผมระยะเวลาของอีเวนต์นี้นะครับก็คือวันที่ 11 สิงหาคมถึง 1 กันยายนด้วยกันเองนะครับซึ่งเงื่อนไขการเข้าเล่นก็คือจบบทฟุยกิเท่านั้นครับไม่ได้ยากอะไรเลยนะครับต่อไปก็คือลักษณะของอีเวนต์นะครับผมอีเวนต์คราวนี้ก็จะเป็นอีเวนต์ mission นะครับทำ mission แล้วก็เปิดล็อกพวกเนื้อเรื่องใหม่ๆนะครับไปเรื่อยๆนะครับจนมันหมดนั่นเองนะครับผมเป็นอีเวนต์ mission ทั่วไปนะครับ100 mission อะไรแบบนั้นแหละนะครับซึ่งในระยะเวลาที่เราเล่นอีเวนต์เนี่ยก็จะมีพวก free quest ให้เราเก็บ item ของอีเวนต์นี้ หรือจะเป็นแต้มที่เราต้องใช้ในอีเวนต์นี้เพื่อปลดล็อกเนื้อเรื่องใหม่ๆด้วยนั่นเองนะครับซึ่งเนื้อเรื่องหลักของอีเวนต์นี้นะครับมันจะปลดล็อกตามวันนะครับคือวันแรกๆก็ยังเล่นไม่จบนั่นเองครับต้องรอมันปลดล็อกตามวันไปเรื่อยๆมันถึงจะหมดนะครับมันถึงจะจบนะแล้วจะได้ตัวแจกเป็นตัวแจกถาวรอะไรแบบนั้นนะครับซึ่งอีเวนต์นี้เนี่ยมันก็จะมี quest พิเศษอย่างหนึ่งนะครับซึ่ง quest พิเศษเหล่านี้เนี่ยมันจะมีให้เราเล่นเพื่อให้เราได้แต้มในอีเวนต์อะไรแบบนั้นนะครับแล้วเราก็จะปลดล็อก scene พิเศษนะครับหลังจากที่เล่น quest อะไรเหล่านี้เสร็จนะครับเพื่อทำให้แบบว่าเล่นเนื้อเรื่องอีเวนต์ต่อได้อะไรแบบนั้นนะครับก็เป็นไปตามปกติของอีเวนต์เกมนี้นะครับต่อมาเรามาดูส่วนของ C ที่แจกในอีเวนต์นี้กันเลยนะครับผมอย่างที่ทุกคนเห็นนะครับในส่วนนี้เนี่ยทั้ง3ใบนี้เนี่ยมันจะเป็น CE แจกนะครับอันบนสุดเนี่ยถือว่าเป็นผลที่ดูดีเลยนะครับมันจะเป็นผลเพิ่ม Art เพิ่ม Buster แล้วก็ได้รับ damage โดยตรงในการใช้ C ใบนี้นะครับและยังมีได้รับเกรดโฮกุเริ่มต้นมา 30% นะพอปลดก็จะเป็น 50% อะไรแบบนั้นครับแล้วในอีเวนต์นี้เนี่ย C ใบนี้มันก็จะมีผลพิเศษอีกอย่างหนึ่งก็คือมันจะเพิ่มผลของการ์ด Quick Art และก็ Buster เข้ามาด้วยนะครับซึ่งผลนี้มันอยู่แค่ในอีเวนต์นะครับเอาไว้เพิ่ม damage อะไรแบบนั้นนะครับสำหรับในอีเวนต์นี้นะแล้วใบต่อไปนะครับที่เป็นใบที่เป็นสไวผู้ชายนะครับผม ก็จะเป็นผลเพิ่ม buff การ์ด Quick ขึ้นมา 10% นะปลดก็จะเป็น 15% แล้วก็จะมีได้รับการ gen เกจโฮกุนะครับขึ้นมา 10% นะครับถ้าปลดเนี่ยก็จะเป็น 15% แล้วก็สร้างดาวนะครับผมก็คือได้รับดาวเริ่มต้นในการเล่นเนี่ยเมื่อใส่ C ใบนี้เนี่ยก็คือ15ดวงปลด C ใบนี้ได้ก็จะเป็น20ดวงนั่นเองครับ และสำหรับผลในอีเวนต์นี้ของ CE ใบนี้เนี่ยก็คือจะได้รับของ drop ประจำอีเวนต์เนี่ย3อย่างครับ อย่างละ 1 เลยนะครับผม ถ้าปลดก็จะเป็น 2 นั่นเองนะครับ ซึ่งผลนี้ก็อยู่แค่ในอีเวนต์นะครับผม อันนี้ก็เป็น CE 5 ดาวทั้ง 2 ใบที่อยู่ในอีเวนต์นะครับ ส่วน CE 4 ดาวอีกแบบหนึ่งจะเป็นแบบพิเศษนะครับ ซึ่งมันจะปลดล็อกหลังจากที่เราเล่น quest พิเศษก่อนหน้านี้ที่ผมอธิบายไปนั่นเองนะครับ ซึ่งไอ CE พวกนี้เนี่ยผมคิดว่าน่าจะเหมือนกับ CE ที่เป็นวาดโดจินนะครับผมตอนงานคอมิเกะหน้าร้อนอะไรแบบนั้นนะครับ ซึ่งอันนั้นเนี่ยมันก็จะมีผลในอีเวนต์ด้วยนะครับ ส่วน CE ใบนี้ก็เหมือนกันนะครับ ถ้าเกิดว่าได้มาก็จะเอามาเพิ่มพวกเนี่ยครับของ drop ประจำอีเวนต์ได้นั่นเองนะครับ แต่ถ้าจำไม่ผิดอะ CE แบบนี้เนี่ยมันก็จะเป็น CE ที่ไม่ค่อยมีผลอะไรเท่าไหร่นะครับในการใส่นะครับ ใส่แค่เพิ่มของ drop อีเวนต์ในประจำอีเวนต์เท่านั้นนะครับผมสำหรับ CE พวกนี้นะครับ อันนี้ก็เป็น CE แจกประจำอีเวนต์นะครับ มันก็จะมีประมาณนี้นะผม 3 อย่างอย่างนี้นะครับ ต่อไปเรามาดูในส่วนของตัวแจกประจำอีเวนต์กันเลยนะครับ ซึ่งตัวแจกประจำอีเวนต์ก็จะเป็น Servant Class Foreigner 4 ดาวนะครับ ชื่อว่า Nognaria นะครับ ก็รู้สึกว่าจะเป็นตัวละครที่อยู่ในเนื้อเรื่องนะสำหรับตัวนี้นะครับ หน้าตาก็จะเหมือนกับเมฟหน่อย แต่ว่าจะมีชื่อว่าน็อกนาเรียนะครับ อันนี้เนี่ยผมยังไม่ได้อ่านเนื้อเรื่องมานะครับ ก็ไม่รู้ว่าตาม lore แล้วเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับ ใครที่รู้ก็อธิบายมาได้เลยนะว่าน็อกนาเรียเนี่ยเป็นยังไงนะครับสำหรับตัวนี้นะ ซึ่งสำหรับการเล่นของอีเวนต์นี้นะครับ เราจะได้น็อกนาเรียมาแต่ว่ายังไม่เป็นตัวถาวรนะครับ ซึ่งเราต้องเล่นอีเวนต์ไปก่อนนะครับให้มันจบหรืออะไรแบบนี้เนี่ยก็จะเป็นตัวถาวรได้นั่นเองครับสำหรับตัวน็อกนาเรียนี้นะครับ และการที่เราทำ NP5 ได้ก็ต้องทำ quest ในอีเวนต์นะครับ น่าจะได้จากพวกรางวัล mission อะไรแบบนั้นนะครับ ก็ไปรอดูในอีเวนต์อีกทีหนึ่งแล้วกันว่าเป็นยังไงนะครับสำหรับการปลด NP5 ของตัวน็อกนาเรียตัวแจกตัวนี้นะครับผม Class Foreigner 4 ดาวนะครับและสำหรับอีเวนต์นี้เนี่ยก็จะมีชุดใหม่นะครับของ Master ด้วยนะครับ เป็น Mystic Coat อันใหม่นะครับ ซึ่งเราจะเห็นว่าเป็นชุดแบบว่ามาเที่ยวทะเลมาพักร้อนอะไรเงี้ยเลยนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยยังไม่รู้ว่าผลของชุดเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ ต้องไปรอดูในอีเวนต์อีกทีหนึ่งนะครับสำหรับในส่วนนี้ และนอกจากจะมี Servant ตัวแจกชุด Master ใหม่แล้วเนี่ยก็ยังมีชุดของ Servant ผู้ชายนะครับที่มีให้เล่นกันในเกมแล้วด้วยนะครับ อย่าง 5 ดาวเนี่ยก็จะเป็นชุดแจกสำหรับตัวโอเบรอนนะครับผมก็จะได้ชุด summer ไปนะครับชุดว่ายน้ำไปนะครับสำหรับตัว Servant ผู้ชายตัวนี้นะครับน่ารักเลยใช่ไหมล่ะสำหรับตัวโอเบรอนนะครับแล้ว Servant ต่อไปก็เป็น Servant 4ดาวนะครับก็จะได้ 3 ตัวด้วยกันนะครับก็จะมีแลนสล็อตนะครับมีกาเวนแล้วก็มีทริสตันนะครับ Servant 4ดาว 3 ตัวนี้อัศวินโต๊ะกลมเนี่ยก็ได้ชุดว่ายน้ำไปด้วยนั่นเองนะผมให้เราสามารถกดใช้ได้ครับเป็น costume ให้เราใช้นะครับซึ่ง 4 ตัว Servant ผู้ชายนี้เนี่ยที่ได้นะครับก็จะมีตู้กาชาแยกมาด้วยนะครับก็จะเป็นตู้โอเบรอนนะครับแล้วก็ตู้ 3 อัศวินที่ผมบอกไปนะครับผมทริสตันกาเวนแล้วก็แลนสล็อตนั่นเองนะครับ สำหรับคนที่รอโอเบรอนมาตอนนี้เนี่ยก็มาแล้วนะครับ อย่าให้พลาดกันแล้วกันนะสำหรับคนที่จะเปิดกาชาหาโอเบรอนนะครับห้ามพลาดเขาเด็ดขาดเลยนะครับ ใครที่ยังขาดตัว buff เทพๆอยู่นะครับ ก็ไปรอเปิดกาชากันได้สำหรับตัวโอเบรอนนะครับผมตัวนี้ถือว่าทีเด็ดเลยนะครับผมใครที่ยังไม่รู้ว่าความเก่งเขาเป็นยังไง ก็สามารถไปดูคลิปของผมได้นะครับ เคยทำคลิปรีวิวของโอเบรอนไปแล้วนะครับ ไปดูกันได้นะครับอ่ะอันนี้ก็เป็น Servant ผู้ชายที่ได้รับชุดใหม่เนาะแล้วก็จะมี Servant ตัวใหม่ที่จะมาในอีเวนต์นี้นะเป็นตู้กาชาเหมือนกันนะครับ มาดูตัวแรกกันเลยนะครับผมก็จะเป็น Servant 4ดาวก่อนนะครับ ก็จะอยู่ในคลาส Avenger นะครับเป็นคุโระนะครับผมโครเอวอนไอเบอร์นั่นเองนะครับสำหรับตัวนี้นะ4ดาวที่อยู่ในคลาส Avenger นะครับยังไม่บอกความสามารถนะครับรู้แค่ว่าเป็น 4 ดาวคลาส Avenger เท่านั้นนะครับแต่ดู art ดูทรงอะไรเนี่ยก็ดูน่ารักอยู่นะสำหรับตัวนี้นะครับต่อไปก็จะเป็นคลาสไรเดอร์นะครับซูสกะโกเซนนะครับซึ่งคราวนี้เนี่ยก็มาในรูปลักษณ์แบบสาวแกวเต็มที่เลยนะครับผมมีผิวโดนแดดเผาด้วยนะครับสีแทนมาเลยนะครับผม ใครที่ถูกใจสาวแบบนี้เนี่ยก็จัดไปนะครับอยู่ในคลาสไรเดอร์4ดาวนะครับแล้วก็แน่นอนว่า Servant 5ดาวตัวใหม่ที่จะมาในอีเวนต์นี้ก็จะเป็นแคสโตเรียนะครับผมอาร์เทเรียแคสเตอร์ที่อยู่ในคลาส Berserker นะเป็น 5 ดาวนั่นเองนะครับสำหรับ Servant ตัวใหม่ที่มาในอีเวนต์นี้นั่นเองนะครับ นี่ครับ Servant ตู้แรกนะครับตัวใหม่ตู้แรกนะครับสามตัวนี้นะครับคุโระนะครับผมเสือโกเซนแล้วก็ตัวแคสโตเรียนะครับผมว่ายน้ำนั่นเองนะครับพวกนี้เนี่ยยังไม่ได้บอกความสามารถนะครับบอกแค่คลาสเท่านั้นนะครับใครที่สนใจก็รอเปิดกันได้นะตอนที่อีเวนต์มาแล้วนะครับและยังไม่หมดแค่นั้นนะครับตอนนี้ที่เขาประกาศมาเนี่ยก็คือประกาศตู้ที่ 2 มาเลยนะสำหรับ Servant ว่ายน้ำที่เป็นผู้หญิงนะ ก็จะมี Servant Archer บาเกสนะครับซึ่งตัวนี้นะครับผมอยู่ในคลาส Archer 4ดาวนะก็โอ้โหบอกเลยว่าบึ้มๆมากๆเลยครับตัวนี้โคตรแบบโคตรสุดครับชุดก็คือจะไม่รู้จะฟิตไปไหนนะครับกล้ามนี่ล้ำบึกเลย <laughs> ต่อไปเนี่ย Servant 4ดาวที่มาในตู้ที่2เนี่ยก็จะเป็นมิโกะเคลนะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยจะอยู่ในคลาส Pretender 4 ดาวนะครับแล้วต่อไปนะครับก็จะเป็น Servant 5 ดาวในตู้ที่2นะครับสำหรับอีเวนต์ว่ายน้ำนี้ก็คือ melusine นั่นเองครับอยู่ในคลาส Ruler นะครับผมเป็น 5 ดาวนะครับก็เป็น Servant 3 ตัวที่มาในตู้กาชาตู้ที่ 2 ของอีเวนต์นี้นะครับซึ่งตู้กาชาตู้ที่ 2 นี้นะครับเขาประกาศมาแล้วว่าจะมาวันที่ 15 สิงหาคมนี้เลยนั่นเองนะครับเพียงไม่กี่วันนะประมาณอาทิตย์หนึ่งไม่ถึงอาทิตย์ด้วยซ้ำนะครับก็มาแล้วนะสำหรับตัวตู้ที่2นะประกาศมาเลยนะครับซึ่งคราวนี้ทำให้ผมตกใจเหมือนกันนะว่าแบบเอ้ยทำไมประกาศมาไวจังอะไรอย่างนี้นะแต่ก็นั่นแหละทำให้ทุกคนรู้ว่าเอ้ยตู้ที่2เนี่ยมีตัวไหนบ้างนะครับก็ไปลองดูแล้วกันว่าจะเก็บเพชรไว้เปิดหาตัวไหนครับตัวที่เราอวยอะไรแบบนั้นนะครับซึ่งตอนนี้ก็อย่างที่บอกไปทั้งกาชาอีเวนต์ตู้ 1 ตู้2เนี่ยยังไม่ได้บอกความสามารถนะครับว่า Servant ตัวใหม่ทั้งหมดเนี่ยเป็นยังไงนะครับก็ไปรอดูแล้วกันนะว่าเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ Servant ชุดว่ายน้ำตัวใหม่ครับที่มาในปี 2023 นี้นะครับโดยส่วนตัวผมอยากเปิด melusine นะแต่ว่า ติดอย่างเดียวเลยคือทำไมอยู่ในคลาส Ruler นะครับ ซึ่งคลาสนี้นี่บอกเลยว่ามันเล่นยากนะครับ <laughs> สำหรับคลาสนี้นะอ่ะเดี๋ยวรอดูแล้วกันว่าความสามารถของนางเป็นยังไงเผื่อมันแบบอาจจะโหดก็ได้อะไรเงี้ยนะสำหรับตัว melusine นะครับ ส่วนตัวอื่นผมก็เฉยๆนะแล้วก็แน่นอนตอนนี้เนี่ยทุกคนก็อาจจะได้กันแล้วนะครับ ว่ามันมีเพชรแจก 14 เม็ดเนาะใครที่ได้มาแล้วก็จัดไปครับผมมันเก็บไปใช้เปิดหา servant ที่เราต้องการได้นะครับสำหรับเพชร 14 เม็ดที่มาจากการ retweet นะครับผมตอนนี้ต้องพูดว่า repost หรือเปล่าใช่ไหมเพราะว่าเขาเปลี่ยนแบรนด์แล้วอะไรเงี้ยนะแต่ก็ติดเป็น retweet ไปแล้วนะก็อ่ะน่าจะได้กันแล้วนะครับ ก็ขอให้โชคดีในการเปิดกาชาแล้วกันนะครับการเล่าข่าวสั้นๆสำหรับอีเวนต์นี้ก็ประมาณนี้นะครับ น่าจะได้ข่าวสารกันครบถ้วนนะครับ ซึ่งมันเป็นอีเวนต์ปกติทั่วไปของ Fate Gather อยู่แล้วนะครับ ก็ไม่ต้องตกใจอะไรมากนะครับ <laughs> ใครที่เล่นมาแล้วอย่างช่ำชองก็น่าจะคุ้นๆกันสำหรับอีเวนต์แนวเก็บ mission อะไรแบบนี้เนี่ยก็ไปรอเล่นกันได้นะครับ ตอนที่ผมลงคลิปไปเนี่ยน่าจะยังไม่มานะ ถ้าผมทำคลิปทันนะแล้วลงทันนะน่าจะยังไม่มานะอีเวนต์นะครับ มาตอน4โมงเย็นอะไรแบบนั้น แต่ถ้าเกิดว่าผมลงตอน6โมงเย็นเนี่ยก็อีเวนต์มาแล้วก็เข้าไปเล่นกันได้นะครับ ส่วนคนที่ไม่มีเวลาเล่นอีเวนต์นะครับ หรืออยากจะให้ฟาร์มอะไรต่างๆเนี่ยก็สามารถมาติดต่อจ้างผมฟาร์มได้นะครับสำหรับการฟาร์มเกม FGO นะครับผมก็มาจ้างได้เลยครับ ตอนนี้คิวฟาร์มว่างตลอดเวลานะครับ เพราะงั้นก็มาติดต่อได้ที่แฟนเพจ Facebook Pierrot 23 เลยนะครับผมมาติดต่อได้เลยนะครับ ส่วนคลิปนี้ก็คงมีเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่ดูกันนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ผมด้วยนะครับ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบายครับ
雨を添えて雨を添えて行き先はどうだってドキドキを引っ張いて一度きりで day by day 夢を添えて夢を添えて。